สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมมะยมนะครับ ต้นมะยมที่ไม่ได้ปลูกนะครับ แต่ว่าเขาอยากเกิด มาถอนหญ้าให้ก่อน แต่ก่อนนี่ <coughs> ก็เกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างกำแพงเลย ผมก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนั้นนี่น่าจะไม่โต มันไม่โดนแสง แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า เพราะมันอยู่ใต้ต้นลำดวนนะครับ เห็นไหม ต้นลำดวนมาบังแสงเขาไว้ ก็ถ้าตามความเชื่อคนโบราณเนี่ยก็ว่าปลูกมะยมไว้หน้าบ้านคนจะนิยมชมชอบนะครับ นั่นก็คือความเชื่อของคนโบราณ อันนี้ถ้าไม่โตก็อาจจะ <coughs> เอาใส่กระถางนะครับ จะลองทำบอนไซดู อันนี้ปล่อยเขาไปก่อน ก็เกิดอยู่ใกล้กับต้นลำดวนพอดีนะครับ ดูนะครับนี่ อันนี้คือรากของลำดวน ก็มาแล้วก็มาโผล่เกิดตรงนี้นะครับ อันนี้มาเกิดตามรากเลยนะ เนี่ยต้นแม่ วิ่งมาเกิด เกิดอยู่สองสามรากแล้วนะครับ แต่ว่าผมถอนทิ้งหมด เดี๋ยวลองดูก่อนครับสำหรับมะยม ลำดวนนี้ก็ไม่น่าจะเอาไว้หรอก ปล่อยให้แม่เขาโตไป ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้กินอยู่นะครับ แต่ใบเขาจะร่วงเยอะ ปัญหาคือใบร่วงเยอะสำหรับมะยม ร่วงทุกวัน ถ้าเอาไว้ก็ต้องขยันกวาดใบเขาด้วย ก็สำหรับวันอากาศดีๆครับวันนี้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ